สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ส่องไอดีชาวบ้านนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันเนาะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้ไม่กี่วัน เพิ่งจะฟื้นครับ ก็ ว่ากันต่อเลยเนาะ ไอ ดี นี้ เลเวลเจ็ดสิบเอ็ด เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ วี ไอ พี ห้า วี ไอ พี กำลังสวยครับ รีประดับได้ ก็มาดูตัวก่อนเนาะ อ่ามีตัวยอดฮิตอย่างยูโน มีหนูชมพู อืม จัดทีมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ สามตัวแรก แต่ผมว่ามัน ขาดแท้งไปเนาะ อ่า ผมว่าเอา เลจิไอซ์หรือเอาหมาเขียวเนี่ย มาแทนลูเกีย น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็แยกลูเกียไปทำอีกทีมหนึ่ง น่าจะ work กว่านะครับ อันนี้เตรียมทำตัวไหนไว้เนี่ย อ๋อ จะเป็นเซิร์ฟใหม่ด้วยเนาะ เพิ่งจะเริ่มสะสม น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่ ก็โอเคครับ ก็ คงจะต้องใช้ไปอีกสักระยะหนึ่ง ก็จัดทีมนะครับ ผมแนะนำให้เอา เลจิ มาแทนลูเกียก่อนนะครับ แล้วก็แยกลูเกียออกไปอีกทีมหนึ่งนะครับ มันจะได้มีตัวดูดตีนนะครับ ไอยูโนเราจะได้ตายยากขึ้นนะครับ ส่วนหนูชมพูก็แค่เอามากันตายเฉยๆนะครับ ให้ยูโนมาดึง ulti ได้แค่นั้นเอง นะครับ ไม่ต้องไปอัดมันเยอะ ทุ่ม ดัมใส่ ยูโนตัวเดียวไปเลย โดดๆยาวๆเลย จนกว่าเราจะได้ บี ดับเบิลยู Mart นะครับ ประมาณนี้ ยืนทีมนี้ไปก่อนนะครับ มีของเท่าไหร่ยัดใส่ยูโนไปก่อนเลย นะครับ ส่วนลูเกียก็ทำไปเรื่อยๆ ยืนเป็นทีมที่สองไว้ ทีมที่สองก็เป็นลูเกีย เป็นเป็ด แล้วก็เป็นเซเลบี้นะครับ ประมาณนี้ ทีมสามก็ปล่อยไปตามยถากรรม ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก มีตัวไหนก็ใส่ใส่เข้าไปก่อนครับ ทีมสาม เราจะยังไม่ปั้นทีมสามนะ ทีมสามจะเริ่มปั้นก็ตอนที่เวล master ไปแล้วนะ ตอนนี้เน้นตัวเดียวก่อน เอาตัวเดียวโดดๆนะครับ ทั้งใบแม็กทั้งประดับอะไรใส่ไปให้ยูโนตัวเดียวเลย อ่า ยูโน อัดสายเดียวพอนะครับ ไม่ต้องอัดสองสายนี้นะ เปลืองของครับ อันนี้คุณสมบัติ ใช้เป็นดาโก้เนี่ยครับ นี่นะ ใช้เป็นดาโกนิก เพิ่ม เอส พี ซี นะครับ ที่แนะนำเป็น เอส พี ซี เพราะประดับมาทำสามออฟได้นะครับ เอ ที เค ทำประดับสามออฟไม่ได้ ก็จะประมาณนี้ อาวุธใส่ถูกนะครับ มีอันนี้อันเดียว ที่ต้องเปลี่ยนนะ ใช้เป็นดาโก้ ก็รอสะสมตั๋วสีฟ้าเยอะๆก่อนก็ได้ ใช้ตั๋วสีฟ้าเนี่ยรีเอา เพราะยูโนมันไม่มี เอส เอส ใช่ป่ะ ตั๋วสีม่วงเอาไว้รีคุณสมบัติ เอส เอส เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสีม่วงระดับ S แค่นี้ ให้ใช้สีฟ้าเท่านั้นนะครับ มันจะได้ไม่เปลือง นะ นี้เราก็ไปดูดิสสกิล อ๋อ ใส่บานเตเลย อืม ก็เอาไว้เท่านี้พอก่อนนะ ยังไม่ต้องไปอะไรกับมัน ไปทำตรงอื่นก่อนครับ ไปทำตรงอื่นก่อน สะสมดิสไว้เยอะๆแล้วค่อยมาใส่ ทีเดียวนะครับ ตอนใส่ก็ ใส่จากเวลสามมาก่อนนะ ให้มันเต็มสิบสองช่องก่อน ตอนเวลเก้าสิบแหละ จะได้มาใส่ แต่ตอนนี้ก็สะสมดิสไปเรื่อย จนถึงเวลเก้าสิบปลดล็อกสิบสองช่องได้ ก็เอาเวลสามมาใส่ให้มันเต็มสิบสองช่องก่อนนะครับ เราค่อยดันเวลสี่ลงไป ทีเนี้ย ไอ้ตรงมันจะมีตรงอัพใช่ไหม เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เรายังไม่ต้องไปอัพมันนะ เพราะเผื่อให้มันทับนะครับ ถ้าเราอัพไปแล้วแล้วมันทับ อันที่เราอัพไปเนี่ย มันจะเสียของ มันจะเสียดายนะครับ เพราะงั้นเรายังไม่ต้องอัพนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับทิศ ประดับ เอ่อ ก็ดีแล้วครับ เริ่มทำทองดำแล้ว โอเค แต่ไอเนี้ย เรา วี ไอ พี ห้า ใช่ไหม เราตีบวกประดับจากประดับขาวมาได้เลยนะครับ ตีบวกให้โซนเวลเลย แล้วเราค่อยมารีเอา มาล้างเอานะครับ มาขึ้นทองดำเอา ก็สมมุติว่า เราเอาประดับขาว อ่ะ จึงต่างว่าอันนี้เป็นประดับขาวอันหนึ่งนะ เราตีบวกไปชนเวลจนถึงเวลเจ็ดสิบเอ็ดใช่ป่ะ เสร็จแล้วทีเนี้ย เราก็เอาไปอัพตรงนี้ กดตรงรวมนี่นะ นี่นะ มันก็จะรวมตรงนี้ ออกมา เป็นสีม่วง เอ้ย ออกมาเป็นสีเขียวก่อน แล้วเราก็ทำไปอีก จากสีเขียวรวมไปสีฟ้า จากสีฟ้าไปเป็นสีม่วง จากสีม่วงไปเป็นสีทอง แล้วก็จากสีทองไปขึ้นทองดำ มันจะประหยัดกล่องกว่าเยอะนะครับ แต่ตรงนี้มันก็จะสุ่มเซตออกใช่ป่ะ มันก็จะเสียตรงนี้หน่อย แต่มันจะประหยัดกล่องเยอะ เยอะมากครับ ประหยัดกล่องได้เยอะมาก ตีบวกจากประดับขาวนะครับ ส่วนที่บวกไปแล้วก็ช่างมัน ที่บวกไปแล้วช่างมัน เริ่มบวกจากประดับขาวมาใหม่นะครับ ก็ทำให้ถึงทองดำเลย ส่วนไอ้ประดับตรงนี้ก็ปล่อยมาเลย เราทำอันใหม่มาใส่เลยนะครับ ส่วนที่เราหยุดไว้ หยุดเรื่องประดับ หยุดเรื่องดิสไว้ใช่ป่ะ แล้วเราจะไปอัพตรงไหน มาดูตรงนี้ อันดับแรกเลยก็คือเส้นทางฝึกฝนตรงนี้ ที่เราจะทำได้นะ อ่ะ ตรงนี้หนึ่งที่นะ เราก็อัพไป แล้วก็มีตรงนี้ อ่ะ อันนี้เพิ่งจะมีห้าสิบได้อันเดียว เนี่ยนะ ก็จะมีล้างตรงนี้ ก็ไล่ไปทีละยิมทีละยิมนะครับ อันนี้เข้าใจแหละว่าทำเพื่อให้มันผ่านยิมให้ครบแปดยิมก่อนใช่ไหม ทีนี้พอเราผ่านครบแปดยิมแล้วใช่ป่ะ เราก็มาไล่เก็บทีละอันก่อนนะครับ ให้มันถึงห้าสิบ ห้าสิบ ให้มันถึงห้าสิบทุกยิม แล้วก็ก็มาไล่ล้างตรงนี้นะ พลังมันก็จะเพิ่ม มันก็จะไปไวอยู่นะครับ แล้วก็มีตรงสร้อยมือแซดตรงนี้ อ่า เวลเจ็ดสิบเอ็ดก็ถือว่าโอเคมาตรฐานชายไทย ก็ตรงนี้ก็บอกกันหลายๆคลิปนะเนาะว่าให้ลงตรงยิมข้ามเซิร์ฟตรงนี้ เราจะแพ้เราชนะไม่ต้องมาสนใจมัน เราแค่ลงไปเอาของครับ คิดเราแค่นี้ อันนี้เท่าไหร่หกแสนกว่าอลิตาอัพอะไรไว้ ก็ถ้าชนะมันก็จะชนะเลยครับ ดีกว่าเราไม่ได้ลงนะครับ แล้วเราไม่ต้องอัพตัวเพื่อมาลงยิมข้ามเซิร์ฟนะ ไม่ต้องอัพ เดี๋ยวเวลาเวลเราสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไอตัวอื่นๆที่เราไม่ได้อัพอะพลังมันขึ้นมาเองนะครับ ก็ตรงนี้คือสิ่งที่ได้ทำนะ เพราะเราหยุดเรื่องประดับกับคิดไปแล้วใช่ไหม ต่อไป อันนี้ยังไม่ถึงเวลแปดสิบเนาะมีอะไรอีก ต่อไป ก็จะเหลือพรสวรรค์ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มาถูกทางแล้ว อัพตรงนี้ speed ตรงนี้นะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าของเราไม่พอใช่ปะ เรามาอัพตรงนี้ก่อนได้ ตรงนี้ก็ได้ speed เหมือนกัน นะ สองช่องเนี้ย อัพให้มันเต็มไปเลยครับ นี่นะ พลังก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ มีช่องทางให้อัพเยอะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะอัพมาเรื่อยๆแล้วแหละ น่าจะถูกแล้ว มีสีส้มเยอะอยู่ สวยครับ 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 ก็ค่อนข้างดีนะไอดีนี้ มีช่องทางไปเยอะ อันนี้ก็ หาตัวมันลงหลอดวิจัยไว้นะครับ ตัวที่มันหาง่ายๆอย่างตัวเนี้ยลงไปเลย ตัวเนี้ย มันก็จะได้กี่ตัวล่ะ สี่ตัวมั้ง เนี่ยไอตัวหาง่ายๆลงมาเลยครับ มันจะเพิ่ม status ให้เรานะ เนี่ยเห็นไหม แล้วมี ประวัติผจญภัย ตรงนี้อีก มันก็จะเพิ่มพลังได้ ตรงนี้คือจะเพิ่มพลังได้ทุกตัวนะ เรามาอัพมาอีโวไอตัวพวกเนี้ย เนี่ยไอตัวพวกเนี้ย เราจะได้เก็บมุกได้นะครับ คนส่วนใหญ่แบบ ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าอาจจะลืม หรือว่าอะไรสักอย่างเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำอีตรงนี้กัน นะครับ ก็พยายามมาอีโวไว้เรื่อยๆนะครับ มันเป็นวิธีเพิ่มพลังที่ง่ายๆอ่ะ สายฟรี ไม่ต้องเติมครับ แค่อาศัยว่าเราขยันเล่นหาไอเทมเท่านั้น ไอเทมที่เอามาอีโวล่าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอเทมที่ drop ได้ในด่านเทพเนาะ ตรงนั้น แล้วก็มีตรงไหนอีก เดี๋ยวเวลแปดสิบจะมี union อีกเนาะ union ก็จะเพิ่มพลังได้อีก ถึงแม้ว่าเราสามารถหยุดเรื่องดิสกับประดับได้นะครับ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเอา แล้วก็เหลืออะไรอีก พรสวรรค์ เราพรสวรรค์เราดูแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ของในฟาร์ม น่าจะเริ่มซื้อน้อยแหละ อ่ะ นี่อันนี้เพิ่ม speed เราไม่ได้ซื้อ ก็ทยอยมาซื้อครับ อันนี้บอกเลยว่าจำเป็นจะต้องซื้อทุกชิ้นที่เราซื้อได้นะครับ ทุกชิ้นย้ำว่าทุกชิ้นนะครับ แค่ซื้อพลังเราก็เพิ่มนะครับ ตรงนี้นะ ซื้อแล้วเราไม่จำเป็นต้องวางนะครับจำเป็นต้องซื้อนะครับ แล้วก็มีตรงชุดแฟชั่นอีกเนี่ยมีตรงชุดแฟชั่นอีก ซื้อชุดไหนได้ซื้อเลยครับเนี่ยอย่างเนี้ย วี พี หนึ่ง ซื้อได้ใช่ป่ะ อันนี้ วี ห้า ก็ซื้อได้ นอกนั้นก็จะเป็น วี สิบ นะใช่ไหม ก็ซื้อไปครับ ซื้อชุดไหนได้ซื้อไปเลย มันจะทุ่นได้เยอะนะครับ ส่วนเมาส์ เมาส์ตรงนี้ ผมแนะนำว่าเราไม่ต้องไปเร่งมากนะครับเมาส์ เพราะของผมเล่นมาผมไม่เคยใช้เพชรอัพเมาส์เลยนะ ผมปล่อยไปตามยถากรรม ปล่อยไปเรื่อยๆ มีเต็มที่ก็คือใช้ทอง ใช้ทองอัพเมาส์นะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีตามธาตุบอกใช่ป่ะ นี่นะ ถ้าไม่ใช่ธาตุเราที่เราเล่น เราก็ไม่ต้องไปปลดล็อกมันนะ เนี่ยอย่างเนี้ยมันเพิ่ม เอช พี ใช่ป่ะ ถ้าเพิ่มเป็น stat เป็น status อย่างเงี้ย อันนี้ควรควรปลด ถ้าเป็น status อย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้ามันเป็นธาตุอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ธาตุที่เราเล่นไม่ต้องไปปลดนะ เอาไว้ที่หลังนะครับ แล้วก็เหมือนจะไปไวไปไหมเนี่ย <laughs> ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับ เหมือนผมจะไปไวไปเลย ไวไหมนี่ค่อนข้างดีนะ เก็บ เก็บโหมดค่อนข้างดีครับ เก็บเกลี้ยงตับเลยโอเคครับ อันดับแรกนี่เลยก็คือว่าต้องขยันเล่นนี่แหละ เล่นให้ครบทุกโหมด เราจะได้มีไอเทมมาอัพเนาะเพราะถ้าเราไม่เล่นในครบทุกโหมด เราก็ไม่มีของมาอัพใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นครบทุกโหมด แต่เราอยากได้ของมาอัพ เราก็ต้องเติมใช่ไหม นี่แหละ มันจะอยู่ตรงนี้แหละ อินโกเล่นไปถึงไหนแล้วเนาะ ห้าสิบแล้ว โอ้โห ดวงดีนะเนี่ย เกือบเต็มแถวแล้วขนาดแค่ห้าสิบครั้ง ก็อันนี้พยายามเล่นนะครับ เล่นให้มันครบๆ อย่างน้อยให้มันได้ประดับเนี่ยนะ เพราะของมันหายากครับ ประดับทันเดอร์เนี่ย ไอ้ตรงนี้ไม่เน้น เน้นที่ตรงนี้นะครับ อย่างคลิปก่อนที่ผมรีวิวบีโกไว้นะ ว่าเราเน้นที่ตรงไหนมั่ง ก็เก็บเหลืออีกกี่วันนะสี่วันใช่ไหม อ่ะ ก็พยายามมาเก็บนะครับ ด่านที่ drop ดีก็คือ ด่านเทพ ที่ใช้ยี่สิบสี่พลังนะครับ แนะนำด่านยี่สิบสี่พลัง นี่นะ กดกวาดล้างไว้นะครับ มันจะออกตั๋วง่ายกว่า แล้วก็ตั๋ว ตั๋วเนี้ยพยายามใช้ให้หมดนะ เพราะถ้ากิจหมดแล้วมันเอาไปใช้ที่อื่นไม่ได้นะครับ พยายามใช้ให้หมดหมดไป แล้วก็เหลืออะไรอีก อันนี้ยังไม่มียูเนียนเนาะ ดูดับ <coughs> ไอตัวพวกนี้ อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อย่างตัวที่เราใช้เล่นอะไรเราก็อัพไปให้มันชนเวลตัวละครไว้นะ อัพ skill อัพอะไรให้มันชนชนไว้นะครับ มันจะได้ไม่พลาด อ่าอีกสิบ อ่านี่เหลือปีนหอยังเล่นไม่ครบใช่ไหม มันจะเล่นไปแล้วใช่ไหม อ๋อเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วโอเค ก็ไอปีนหอตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นไอตรงนี้เท่านั้นนะเราเล่นตรงนี้ก็ได้ ขอแค่ให้มันผ่านพอนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เล่นด่านยากเล่นด่านง่ายก็ได้นะครับให้ไปถึงชั้นแปดสิบเท่านั้นพอนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับไอดีนี้ เพราะโหมดมันยังปลดล็อกได้ไม่เยอะเนาะ ก็สมควรนะผมว่าควรจะเร่งเวลอย่างน้อยไปให้ถึงเวลแปดสิบ แต่ถ้าให้ดีก็คือไปให้ถึงเก้าสิบห้าเลยนะ มันจะได้ ใส่ประดับทองดำง่ายๆเราจะได้ไม่ต้อง มีปัญหาเกี่ยวกับประดับเยอะนะครับ สำหรับ วี ไอ พี ห้า มันสามารถล้างประดับด้วยเพชรใช้เพชรล้างประดับได้เนาะ เนี่ยนะเรากดอัพเก็บประดับกดล้างมันจะมีช่องให้ใช้เพชรล้าง เนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องให้ใช้เพชรล้าง ก็ตรงนี้เรา เลือกล้างได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไปทางสาย เอส พี ซี เต็มตัวแล้วใช่ป่ะ เราก็ให้มันเป็น เอส พี ซี ทุกช่องไปเลยเนาะ มันจะได้ผลดีกว่านะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ที่สำคัญนะ ย้ำเลยที่สำคัญ ไอ้ตรงนี้ประวัติผจญภัยตรงนี้ พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะมันได้กับทุกตัวนะครับ เราจะได้ไม่ไม่ต้องมาไล่อัพทุกตัวนะ มันจะช่วยได้เยอะ แล้วก็ของในฟาร์มตรงนี้นะ อันนี้คือย้ำเลย ทยอยซื้อเอาครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อทีเดียวนะ ทยอยซื้อเอา เรื่อยๆครับ ย้ำว่าต้องซื้อทุกชิ้นจริงๆนะ <coughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ย้ำไว้ก็คือเรื่องประดับกระดิษ หยุดไว้ก่อนนะครับ ไปทำอย่างอื่นก่อน ส่วนประดับก็คืออย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ เราตีบวกจากประดับขาว แล้วก็อัพไปให้มันถึงทองดำ มันจะประหยัดกล่อง เวลาเรามาใส่เนี่ย พลังจะขึ้นปี๊ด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 เลยนะ แล้วเขาจะตกใจกันเลย ว่าพลังเพิ่มขึ้นมาจากไหน พลังมายังไง ประมาณนั้นเลยนะ และส่วน ใบแม็ก ก็เอามาถมที่ใส่ในนี้เลยนะ เน้นที่ speed อย่างเงี้ย ถูกต้องแล้วครับ ส่วน damage ไปทางสายเดียวเลยครับ ไม่ต้องอัดสองสายนี้นะ เปลือง อัดไปทางสายเดียวนะครับ ส่วนลูเกียก็เอาเท่านี้พอ ยังไม่ต้องไปอัดเพิ่ม เอาเท่านี้พอนะครับ ส่วนหินลี ตรงนี้เรายังไม่ต้องไปรีเพิ่ม ดองไว้สักสี่ห้าพันนะครับ แล้วค่อยมารีหา เวลาผมรีนะ ผมติดเส้นไหนผมจะล็อกเลยนะ ผมไม่ ผมจะไม่มารีหา speed แบบนี้นะ เพราะอย่างเงี้ย เรารีไปแล้วใช่ป่ะ เหมือนว่าเราต้องรีให้มันติดรอบสองอะ ผมว่ามันจะเปลืองกว่านะ ใช่ไหม เพราะมันติดแล้ว แต่เราไม่ล็อก ใช่ป่ะ แล้วเราต้องมารีให้มันติดรอบสองอะ ดีไม่ดีอาจจะต้องมารีรอบสามประมาณนั้นอะ เพราะกว่า speed มันจะติดใช่ป่ะล่ะ ผมว่ามันจะเปลืองกว่านะ ก็ลองคำนวณดูแล้วกันครับ แต่ผมผมไม่เคยล็อก ไอ้ไม่เคย รีหาเส้น speed อย่างเดียว ผมติดเส้นไหนผมล็อกเลย มันก็จะใช้อยู่ราวๆประมาณ สี่พัน ห้าพัน ก้อน ประมาณนี้ติดครบทุกเส้นนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วนะครับ ก็ถ้าฟังไม่ทัน แต่คลิปนี้เหมือนจะไปไวอะเนาะ ถ้าฟังไม่ทันก็ฟังย้อนนะครับ ดูย้อนเอาได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ยังมึนๆหัวอยู่ อาจจะต้องขอเวลาพักผ่อนอีกสักหน่อย <laughs> ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม